เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วสร้างดี เหตุใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กันเลยจ้า คุณพ่อของลูกเกิดในครอบครัวของผู้มีฐานะดี ถึงระดับเจ้าสัว พี่ชายของคุณพ่อจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษกันทุกคน แต่ตัวคุณพ่อเองเมื่อเรียนถึงชั้นอุดมศึกษา คุณปู่ ก็ประสบกับภาวะล้มเหลวทางธุรกิจ เห็นไหมจ๊ะพอหมดบุญก็จะเป็นอย่างเงี้ย จึงไม่สามารถส่งคุณพ่อไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษได้ แต่คุณพ่อก็ได้จบการศึกษาขั้นปริญญาโท ที่ประเทศญี่ปุ่น ชีวิตการทำงานของคุณพ่อนั้นต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะทำงานอยู่ในองค์กรใดในทุกๆตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย ก็จะต้องเป็นผู้บุกเบิกปฏิรูปงานและระบบบริหารงานในทุกที่ ไม่เคยได้งานที่สบายๆเหมือนคนอื่นๆคุณพ่อได้ถูกเชิญให้รับตำแหน่งสูงทางการเมืองอยู่หลายครั้งหลายสมัย เช่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เคยประกาศลดค่าเงินบาทเป็นต้น ซึ่งแต่ละครั้งก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณ และความกล้าหาญในการตัดสินใจนำประเทศให้รอดพ้นวิกฤตได้ นับว่าท่านเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยมากคนหนึ่ง อันหนึ่ง การที่อยู่ในตำแหน่งสูงและมีหน้าที่รับผิดชอบที่เกี่ยวกับการเงินของประเทศ อาจจะมีการไปขัดผลประโยชน์ของผู้อื่นบ้าง ทำให้บางช่วงของชีวิตครอบครัว ต้องหลบหลบซ่อนๆต่อผู้ประสงค์ร้ายที่โทรศัพท์มาขู่ทำร้ายบ้าง ได้เอ็กซ์ไซส์หน่อย
ครับ
หายง่วงเหมือนกัน
ครับ
และในการทำงานอาจจะทำให้ต้องเกี่ยวพันกับสิ่งที่ไม่ดี เช่น ได้อนุมัติให้เปิดเสรีในการผลิตสุราและเบียร์ ซึ่งผู้ผลิตสุราและเบียร์รายใหญ่ในปัจจุบันยังคอยให้ความเคารพเกรงใจมาจนถึงบัดนี้ คุณพ่อเสียชีวิตเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวขณะมีอายุ 75 ปี คุณแม่มีชีวิตสุขสบายมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นเด็กซนฉลาด เป็นคนเบิกบานคุยสนุก ปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่ อายุ 85 ปี คุณแม่มีสุขภาพดีกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันมาก ในครอบครัวของคุณแม่ คุณแม่จะเป็นผู้ที่มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความสุขและมีบารมีมากกว่าพี่น้องทุกๆคน ช่วงวัยกลางคน คุณแม่เคยป่วยเป็นโรคหอบหืดอย่างแรง จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็รักษาทุกวิถีทางมาหลายปีจนหายป่วยได้ ทุกวันนี้คุณแม่ได้ใส่บาตรพระทุกเช้าไม่เคยขาด ส่วนตัวลูกเองมีพี่น้องทั้งหมด4คน ตัวลูกเป็นคนที่2ลูกได้เข้าวัดพระธรรมกายมาตั้งแต่ปี 2533 ซึ่งเป็นช่วงที่คุณพ่อป่วย ได้มีโอกาสพาคุณพ่อ มาถวายปัจจัยหลวงพ่อหลายครั้งจนกระทั่งคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว ลูกและคุณแม่ก็ยังมาวัดสม่ำเสมอและทำบุญทุกๆบุญมาโดยตลอด โดยเฉพาะลูกได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวประดิษฐานบนยอดโดมให้คุณพ่อ และสร้างองค์พระให้กับหมู่ญาติผู้ใหญ่ทุกคน ขณะเดียวกันลูกและ คุณแม่ก็ได้ชวนหมู่ญาติมิตร ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวรวมทั้งสิ้นประมาณ500องค์
สาธุ
สา ธุ นอกจากนั้นยังทำบุญทุกบุญอุทิศไปให้คุณพ่ออย่างสม่ำเสมอ ในครอบครัวจะมีเฉพาะตัวลูกและคุณแม่เท่านั้นที่ไปวัดพระธรรมกาย พี่ๆและน้องและน้องคนอื่นๆจะไม่มาวัดด้วย แต่เวลาชวนทำบุญก็จะมาทำร่วมด้วยบ้าง ในชีวิต ลูกเคยผ่านการผ่าตัดมาแล้ว3ครั้งคือผ่าไส้ติ่ง1ครั้ง และผ่าตัดมดลูก2ครั้งและเคยประสบอุบัติเหตุข้อเท้าขวาหัก เดินไม่ได้อยู่ถึง6เดือนแต่ไม่ต้องถูกผ่าตัด เมื่อหายก็เดินได้เป็นปกติ เมื่อปี 2544 ลูกได้เริ่มทำธุรกิจ ในตอนแรกๆ ธุรกิจทำท่าจะดีแต่ก็ต้องประสบกับปัญหาหุ้นส่วน และผู้ร่วมงานที่จ้องแต่จะฉกฉวยผลประโยชน์เข้าตัวเอง ทำให้บริษัทสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก และก็มีผลเสียต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งลูกจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบและแก้ไขแต่เพียงผู้เดียว ขณะนี้การขายก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะชำระหนี้ และทำให้บริษัทอยู่ได้จึงยังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่มาก คำถาม คุณพ่อของลูกขณะนี้อยู่ที่ภพภูมิใด คุณแม่และลูกทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านได้รับหรือไม่คุณพ่อฝากข้อความอะไรมาถึงคุณแม่และลูกๆบ้างคะ ทำไมคุณพ่อจึงได้ทำแต่งงานที่ยากและเป็นผู้บุกเบิกงานเสมอ และการที่คุณพ่อทำตามหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับสุราเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับประเทศ จะมีผลอย่างไรต่อท่านบ้าง คุณพ่อทำบุญอะไรมาจึงได้ถูกเชิญให้รับตำแหน่งสูงทางการเมืองอยู่เสมอ โดยที่ท่านไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไปไม่นาน ลูกก็ได้ทำบุญให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ คืนวันหนึ่ง ลูก ได้กลิ่นธูปและน้ำอบไทยปนกันกลิ่นแรงมาก และรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสัมผัสตัวลูก จนขนลุกซู่หมดทั้งตัว
เออ
ลูกเข้าใจว่าคุณพ่อมาหาเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่
ครับ ฮะ
คุณแม่ทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคหอบหืดจึงเกือบเสียชีวิต บุญอะไรที่ช่วยคุณแม่รอดจากโรคหอบหืดได้คะ แต่ทำไมคุณแม่จึงมีสุขภาพแข็งแรงกว่าคนในวัยเดียวกันมาก แล้วท่านจะมีชีวิตยืนยาวไปอีกสักเท่าใดคะ ก็ยาวไปเท่าที่ท่านปรารถนาแหละ
ครับ
คุณแม่ทำบุญอะไรมาจึงมีชีวิตที่ดีกว่าพี่น้องท้องเดียวกัน ลูกทำกรรมอะไรไว้จึงต้องถูกผ่าตัดหลายครั้ง และทำไมถึงขาหัก ทำไมลูกจึงไม่มีบุตรและชีวิตคู่จึงล้มเหลวคะ ทำไมลูกจึงพบกับหุ้นส่วนผู้ร่วมงานที่ไม่จริงใจคิดแต่จะโกงและกอบโกย ในชีวิตลูกช่วงนี้ถือว่ายากลำบากที่สุดทำอย่างไรจึงจะแก้ไขเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ ให้คลี่คลายไปในทางที่ดีได้ จะต้องทำบุญอย่างไรบ้างคะในอนาคตจะพบกับเหตุการณ์ทำนองนี้อีกหรือไม่ คุณแม่และลูกได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหรือเปล่าคะ ทำอย่างไรพี่น้องคนอื่นๆในครอบครัวจะศรัทธาในพระพุทธศาสนาและยินดีไปวัดพระธรรมกายด้วยกันคะ นี่ก็เป็น คำถามสั้นๆจ้ะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ คุณพ่อ ตายแล้ว ใหม่ๆก็ยังไม่ได้ตั้งตัว ได้วนเวียนเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านระยะหนึ่ง
ครับ
ต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศส่วนกุศลไปให้ ใจก็ค่อยๆคลายความผูกพัน แล้วทางสว่างก็เกิดขึ้น ก็ลอยไปตามทางนั้น ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานเป็นทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 2โดยบุญที่อุทิศให้เป็นหลัก ส่วนบุญที่ท่านทำเพื่อประเทศชาติสงเคราะห์โลกและบุญในพระพุทธศาสนาบ้างเป็นอันดับรองลงมาจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีทิพยสมบัติมากขึ้นและก็มีความสุขดีใจท่านก็อยู่กับสังคมใหม่แล้วและฝากอนุโมทนาขอบคุณ ที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านจ้า
สาธุ
เหตุที่ท่านต้องทำงานที่ยากและต้องบุกเบิกเสมอเพราะท่านเป็นคนเก่ง และใจก็ชอบ เป็นอัธยาศัยของท่านที่ติดมาข้ามชาติจ้า
โอ้
การที่ท่านทำตามหน้าที่ ที่หาผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติโดยเปิดเสรีผลิตสุราเมรัยนั้น จะมีผลคือจะมีวิบากกรรมต้องไปดูแล คนบ้าปัญญาอ่อนหรือมีญาติหรือสมาชิกในครอบครัวที่เป็นบ้าปัญญาอ่อนเป็นต้นจ้า
โอ้
อีกหลายชาติทีเดียว
โอ้
คุณพ่อได้รับเชิญให้ได้รับตำแหน่งสูงทางการเมืองก็เพราะบุญทานบารมีกับปัญญาบารมี โดยมีปัญญาบารมีเป็นหลักมีทานบารมีเสริมโดยในอดีตชาติ ท่านจะมีอัธยาศัยคบบัณฑิตนักปราชญ์และมักมีอุดมการณ์ทำประโยชน์สุข ให้เกิดขึ้นกับส่วนรวมบวกกับทานบารมี ที่ท่านทำในพระพุทธศาสนาและสงเคราะห์โลก แต่ท่านก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรเพราะเป็นคนเรียบง่ายไม่มักใหญ่ไฟสูงจ้า หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไม่นานลูกก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านสม่ำเสมอ คือวันหนึ่งลูกได้กลิ่นธูปและน้ำอบไทยปนกับกลิ่นแรงมากและก็รู้สึกเหมือน มีอะไรมาสัมผัสตัวลูกจนขนลุกซู่หมดทั้งตัวนั้นคือ อาการที่คุณพ่อท่านมากอด ล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
อ้าว
ก่อนที่ท่านจะไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อชั้นดาวดึงส์จ้า
เออ
คุณแม่เป็นโรคหอบหืดเกือบเสียชีวิตเพราะกรรมในอดีต ท่านเคยลงโทษคนรับใช้ที่ทำผิดโดยการให้ไปตักน้ำที่บ่อจนหมดแรงเป็นลม
เออ
แต่ก็ให้ทำต่อไปจ้า
โอ้
บุญปัจจุบันที่ทำกับบุญในอดีต ที่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากมาช่วยไว้และอีกประการชาตินั้น คนรับใช้ที่โดนลงโทษก็ไม่ถึงตายจ้าจึงทำให้ท่านรอดชีวิตมาได้ ในอดีตท่านชอบช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะคนยากจน ท่านจะชอบให้หมอไปช่วยรักษา เพราะบุญนี้จึงทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงกว่าคนในวัยเดียวกันจ้า
โอ้
ให้ท่านใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม สร้างบารมีให้เต็มที่เพื่อไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษจ้า
สาธุ
คุณแม่ทำทานในพุทธศาสนาและสังคมสงเคราะห์ในอดีตมามาก จึงมีชีวิตที่ดีกว่าพี่น้องท้องเดียวกันจ้า ลูกต้องถูกผ่าตัดหลายครั้งแล้วก็ขาหักเพราะเศษกรรมในอดีต ที่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทำอาหาร ผ่าตัดมดลูกและชีวิตคู่ไม่ยืดยาวเพราะเศษกรรมกาเมเจ้าชู้จ้า
ครับ
ที่ไม่มีลูกเพราะในอดีตเคยมีลูกแล้วลูกเกเร จึงเบื่อที่จะมีลูกเลยอธิษฐานว่าชาติต่อไปอย่าให้มีลูกเลย
เออ
ส่วนขาหักเพราะได้ใช้กระบองตีสุนัขจนขาเป๋
อ่า
เพราะสุนัขมาซนวิ่งเหยียบในลานตากข้าว
ครับ
เป็นประจำก็เลยโกรธได้ไล่ตีในชาติอดีตที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมนะจ๊ะคือสุนัขมันมาวิ่งในลานตากข้าว
โอ้ โอ้ ครับ
โมโหก็เลยเอากระบองเนี่ย
โอ้ย
ลุยเลย
โอ้
ที่ปัจจุบันลูกมักเจอผู้ร่วมงานและคิดจะโกงเรื่อยๆเพราะกรรมในอดีต ลูกก็เคยทำอย่างนี้มาก่อนจ้าคือเคยชวนเพื่อนลงทุนทำการค้า
เออ
แล้วก็เก็บกำไรและทุน โดยไม่แบ่งให้
ครับ
หุ้นส่วน และปัจจุบันลูกก็เป็นคนใจอ่อนใจดีจ้าจะแก้ไขก็ต้องจัดระบบระเบียบให้ลงตัว รวมทั้งเลือกคนที่จะมาร่วมงานด้วยอีกทั้งต้องสั่งสมบุญทุกบุญให้เยอะๆแหละจ้า และอธิษฐานให้เจอคนดีมาร่วมงานและให้ผ่านอุปสรรคไปด้วยดีจ้า คุณแม่และตัวลูกก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงจ้า จะให้ครอบครัวและพี่น้องซึ่งตอนนี้ยังไม่เข้าใจเข้าวัดและพระศาสนา มาศรัทธานั้นขั้นแรก ก็ต้องทำบุญแล้วใส่ชื่อทุกคนไปก่อนทำแทนเขาก่อนจ้า
ครับ
แล้วอธิษฐานให้บุญบันดาลให้เขาได้มีกุศลศรัทธา หยาบๆก็ให้ค่อยๆชักชวนแนะนำไปเรื่อยๆจ้า เมื่อบุญเก่าของเขาตามมาทันได้ช่องกับบุญใหม่ที่ลูกทำแทนและอธิษฐานจิตก็จะช่วยเขามีศรัทธาได้ในภายหลังจ้า เอาเรามาดูภาพกันคุณพ่อตายใหม่ๆวนเวียนเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านระยะหนึ่ง ต่อมาได้รับบุญที่อุทิศส่วนกุศลไปให้ใจก็คลายความผูกพัน แล้วก็มีทางสว่างเกิดขึ้น จึงลองไปตามทางนั้น ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานเป็นทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 2ได้บุญที่อุทิศให้เป็นหลัก ส่วนบุญที่ท่านทำเพื่อประเทศชาติสงเคราะห์โลกและบุญในพระพุทธศาสนาบ้าง เป็นอันดับถัดมาจ้า
ครับ
เป็นเครื่องเสริม
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้มีทิพยสมบัติมากขึ้นและก็มีความสุขดีใจท่านก็อยู่กับสังคมใหม่แล้วและฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่านจ้า เหตุที่ท่านต้องทำงานที่ยากและต้องบุกเบิกเสมอเพราะท่านเป็นคนเก่ง และใจก็ชอบเป็นอัธยาศัยของท่านที่ติดข้ามชาติมา การที่ท่านทำตามหน้าที่ หาผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติโดยเปิดเสรีผิดสุราเมลัยนั้น จะมีวิบากกรรมต้องไปดูแลคนบ้าปัญญาอ่อน หรือมีญาติหรือสมาชิกในครอบครัว ที่เป็นบ้าปัญญาอ่อนอีกหลายชาติจ้าเป็นต้น คุณพ่อได้รับเชิญให้ได้รับตำแหน่งสายทางการเมืองเพราะมีปัญญาบารมีเป็นหลัก มีทานบารมีเสริมโดยในอดีตชาติท่านจะมีอัธยาศัยคบบัณฑิตนักปราชญ์ และก็มีอุดมการณ์ทำประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นกับส่วนรวมบวกกับทานบารมี ที่ท่านทำในพระพุทธศาสนาและสงเคราะห์โลกจ้า คืนวันที่ลูกได้กลิ่นธูปและน้ำอบไทยปนกันกลิ่นแรงมากและรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสัมผัสตัวลูก จนขนลุกสู้ทั้งตัวคือการที่คุณพ่อท่านมากอดล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อที่ดาวดึงส์จ้า คุณแม่เป็นโรคหอบหืดเพราะกรรมในอดีตท่านเคยลงโทษคนรับใช้ ที่ทำผิดโดยการให้ไปตักน้ำที่บ่อจนหมดแรงเป็นลมแต่ก็ยังให้ทำต่อไปอีก บุญปัจจุบันที่ทำกับบุญในอดีตที่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากมาช่วยไว้ รีบประการชาตินั้นคนรับใช้ที่โดนลงโทษก็ไม่ถึงตายจึงทำให้ท่านรอดชีวิตมาได้จ้า ท่านมีสุขภาพแข็งแรง เพราะในอดีตชาติท่านชอบช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะคนยากจน ท่านจะชอบให้หมอไปช่วยรักษาให้ท่านใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้สร้างบารมีให้เต็มที่เพื่อจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษจ้า คุณแม่ทำทานในพุทธศาสนาและสังคมสงเคราะห์ในอดีตมามาก จึงมีชีวิตที่ดีกว่าพี่น้องท้องเดียวกัน ลูกต้องผ่าตัดหลายครั้งและขาหักเพราะเศษกรรมในอดีต ที่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทำอาหาร ส่วนขาหักเพราะได้ใช้กระบองตีสุนัขจนขาเป๋ แล้วก็สุนัขที่มาวิ่งซนเหยียบข้าวในลานตากข้าวเป็นประจำที่ต้องผ่าตัดมดลูกและชีวิตคู่มายืนยาวเพราะเศษกรรมกาเม
ครับ
ที่ไม่มีลูกเพราะในอดีตเคยมีลูกแล้วลูกเกเรจึงเบื่อ ที่จะมีลูกเลยอธิษฐานว่าชาติต่อไปอย่าให้มีลูก
ครับ
ที่ปัจจุบันลูกมาเจอผู้ร่วมงานที่คิดจะโกงเรื่อยๆเพราะกรรมในอดีตลูกก็เคยทำอย่างนี้มาก่อน คือเคยชวนเพื่อนลงทุนทำงานค้าแล้วก็เก็บกำไรและทุน โดยไม่แบ่งให้หุ้นส่วนและปัจจุบันก็เป็นคนใจอ่อนใจดี จะแก้ไขก็ต้องจัดระเบียบให้ลงตัว รวมทั้ง เลือกคนที่จะมาร่วมงานด้วยอีกทั้งต้องสั่งสมบุญทุกบุญให้เยอะๆแล้วอธิษฐานให้เจอคนดีมาร่วมงานและให้อุปสรรคผ่านไปได้ด้วยดีจ้า คุณแม่และตัวลูกก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง จะให้ครอบครัวและพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ยังไม่เข้าใจวัดและพระศาสนามาศรัทธานั้น ขั้นแรกต้องทำบุญแล้วใส่ชื่อทุกคนก่อนแล้วอธิษฐานให้เขาได้มีกุศลศรัทธา หยาบๆก็ให้ค่อยๆชักชวนแนะนำไปเรื่อยๆเมื่อบุญเก่าเขาตามมาทัน รวมกับบุญใหม่ที่ลูกทำให้ก็จะช่วยเขามีศรัทธาได้จ้า นี่ก็เป็น case study สั้นๆสำหรับคืนนี้